สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะค่ะ น้องยังไม่พลิกคว่ำแม่จับน้องคว่ำน้องเออเดี๋ยวนะสามเดือนยังไม่พลิกคว่ำไม่เป็นไรนะสามเดือนยังไม่พลิกคว่ำไม่เป็นไรพลิกคว่ำช้าสุดห้าเดือนน้องนอนคว่ำน้องไม่ยกอกพ้นพื้นเลยค่ะแล้วแม่จับน้องนอนคว่ำน้องเอาหัวนอนหัวนอนบนพื้นลองเอาของเล่นยกเอออ๋อคุณแม่เมื่อกี้ใช่คุณแม่ชนะพัฒน์เนาะคุณแม่ลองอย่างนี้หรือยังเออเอาของเล่นมาเขย่าข้างหน้าลูกเวลาที่ลูกนอนคว่ำอยู่นะคะแล้วเขย่าให้เขาเงยหน้ามองนะคะกุ้งกิ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ยกศีรษะมองหรือเวลาอุ้มลูกอ่ะไม่อย่าบางคนคือไม่เคยทำแบบนี้อุ้มลูกแล้วให้ตัวออกห่างจากอันนี้เป็นอันนี้ตัวแม่อันนี้อุ้มลูกให้ตัวห่างอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้านั่งหันหน้าออกนะคะเวลาเขางอกทีนึงเขาก็จะมาพิงเราก็ไม่เป็นไรมันเป็นระยะสั้นๆเล็กๆใกล้ๆนะคะอ่าเขาก็จะได้ฝึกชันคอได้นะคะน้องหนึ่งเดือนแล้วแต่น้ำนมมาน้อยมากค่ะปั๊มได้ครั้งละสองออนทำยังไงให้น้ำนมมาเยอะคะอยากให้น้องกินนมแม่ล้วนค่ะไม่อยากเสริมนมผงแล้วก็อยากมีสต็อกด้วยอ่าตอนนี้แสดงว่าลูกอาจจะไม่ได้เข้าเต้าใช่ไหมคะวิธีการคือเราก็เพิ่มการระบายน้ำนมค่ะเพิ่มการระบายน้ำนมมากขึ้นเช่นคุณแม่เคยปั๊มแปดรอบก็อาจจะเพิ่มมาเป็นเก้ารอบเลยกลางวันก็ปั๊มทุกสองค่ะแต่ถ้าเกิดแม่ยังปั๊มไม่ถึงแปดรอบเช่นแม่ปั๊มแค่วันละหกรอบนะคะแม่ก็ปั๊มวันละหกรอบแม่ก็กลับมาปั๊มวันละแปดรอบในแปดรอบเนี่ยคุณแม่ให้ทำ พี พี วันละหนึ่งถึงสองรอบมีเวลามากหน่อยก็สองรอบเลยแต่ถ้ามีเวลาไม่เยอะก็ทำแค่รอบเดียวการทำ พี พี คือการปั๊มยี่สิบหยุดสิบปั๊มสิบหยุดสิบแล้วก็ปั๊มอีกสิบปั๊มยี่สิบหยุดสิบปั๊มอะไรไหมปั๊มยี่สิบหยุดสิบปั๊มสิบหยุดสิบแล้วก็ปั๊มอีกสิบทำแบบนี้ค่ะการทำ พี พี มันเป็นการปั๊มที่ก็ที่คล้ายการช่วง growth spurt หรือว่าการเจริญเติบโตพุ่มพรวดของเด็กคือจะทำให้น้ำนมผลิตมากขึ้นเป็นการเลียนแบบนะคะก็จะทำให้น้ำนมเรามากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะต้องดูแลกินอาหารให้ให้ครบห้าหมู่เพิ่มโปรตีนวันละสิบเก้ากรัมนะคะอ่ากินน้ำ สามถึงสี่ ลิตรเลยนะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออันเนี้ยคือสำคัญมากโปรตีนสิบเก้ากรัมถ้าเทียบง่ายๆก็ประมาณว่าไข่สามฟองนะคะแต่แม่อาจจะไม่ต้องไม่ได้กินไข่อย่างเดียวนะก็คือกินเนื้อสัตว์อย่างอื่นด้วยนะคะ ให้นมลูก ทำ เอ๊ะ ทำไมฉีดยาคุม สาม เดือนประจำเดือนมาไม่หยุดต้องทำยังไงนะคะ ตัวผอมกินข้าวไม่ไหวเลย โอ้ ตายแล้วคุณแม่นะคะ ถ้าเราคุมกำเนิดแล้วมีเลือดออกตลอดเนี่ยค่ะ มันจะไม่ไหว ร่างกายเราจะไม่ไหว ซีดเซียวเหนื่อยง่ายนะคะ คุณแม่ควรไปพบคุณหมอค่ะ เพราะมันมีการแก้นะคะ มันรักษาได้ค่ะ นะคะ คุณแม่รีบไปเลยนะคะ ลูก หก เดือนงอแงไม่ค่อยกินนม ไม่ค่อยกินอาหาร อยู่ดีก็งอแงโดยไม่มีสาเหตุ มีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ กลางคืนก็ไม่ค่อยนอนหรือนอนหลับไม่นาน หลับแบบตื่นๆ เป็นมา สาม วันแล้ว อย่างที่พี่กันเคยบอกเด็กอะค่ะ เขาไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วมันจะง่ายเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เขาก็จะมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง หมายความว่าช่วงสงบ ช่วงเลี้ยงง่าย ช่วงงองแง ช่วงเลี้ยงง่าย สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เด็กอาจจะมีเรื่องของพัฒนาการเปลี่ยน ช่วงที่เขาเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วต่างๆค่ะ ก็จะมีงองแงกินเยอะ บางคนกินเยอะ บางคนกินน้อย บางคนนอนมาก บางคนไม่นอน แบบนี้ ซึ่งอาการพวกนี้ช่วงพัฒนาการเปลี่ยน ช่วงพัฒนาการก็กระโดด ช่วง เอ่อ เจริญเติบโตรวดเร็วนะคะ พวกนี้จะอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ เต็มที่อ่ะ สองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น แล้วก็แม่อาจจะสังเกตว่าถ้าเป็นช่วงพัฒนาการเปลี่ยนนะ แม่อาจจะสังเกตเห็นว่าลูกมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป อย่างใดอย่างหนึ่งให้แม่เห็นแหละอะ พอเขาได้พัฒนาการเขาเริ่มเปลี่ยนปุ๊บ เขาจะสนุกกับพัฒนาการ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเลี้ยงง่าย สักพักนึงเขาก็จะเริ่มกลับมาใหม่ อีกอาการงอแงเหล่านี้ค่ะ เนาะ โอเคนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้กลับมามี่โปโกะไทยแลนด์นะคะ พี่กันต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ